ท่านผู้ชมคิดว่าพระรามสองจะเสร็จก่อน หรือวิวาทสองสถาบันย่านปทุมวันจะจบก่อน ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรจะเสร็จก่อน ขณะนี้ พระรามสองเนี่ยมี deadline แล้วว่าภายในสิ้นปีนี้
ค่ะ
ก่อสร้างเสร็จและต่อไปจะไม่สร้างอีกแล้ว ถ้าจะทำอะไรไปขยายเส้นอื่น เพื่อจะไม่ให้เกิดข้อครหาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร
ค่ะ
กรณีอุเทนกับปทุมวันเนี่ยท่านผู้ชมคิดยังไง ตีกันมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาเมื่อวานนี้ได้โพสต์ภาพเป็นข้อความสั้นๆเนี่ยน้องไบรท์
ขอท่านนายกอิงกรุณาลงนามคำสั่งย้ายอุเทนถวายเถอะครับมันจบทุกขั้นตอนแล้วก็ยังดื้อไม่ยอมไปสักทีชาวบ้านเดือดร้อน
อืม นี่ นอกจากนั้น ยังได้เข้ามาแสดงความเห็นในเพจกรรมกรข่าวของผมเนี่ยระบุว่ายังไง ตีกันอีกแล้วพวกนี้ ไล่ให้ย้ายออกไปห่างๆกันก็ไม่ยอมไปสักที ดื้อฟังภาษาไม่รู้เรื่องมนุษย์ แล้วยังชอบกัดกันให้คนอื่นเดือดร้อนอีก
แล้วพวกพี่เก่าสองสามคนที่มาคอยให้ท้ายนำน้องเดินขบวนประท้วงเนี่ยพอมีเรื่องแบบนี้น่ะเงียบหายกันไปหมดเชียวนะ
ย้ายไม่ได้ก็ยุบยุบไปเถอะครับ
ให้เด็กเขาไปเลือกเรียนที่อื่นดีกว่า
นี่ก็เป็นความรู้สึกหลังจากเหตุการณ์ที่ว่านี้ ขณะที่ในเวลาต่อมาอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็โพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมว่าประเด็นข้อพิพาทระหว่างจุฬากับอุเทน อุเทนถวายหมายถึงที่ตั้งอุเทนถวายในปัจจุบันเนี่ยเป็นของจุฬา
บอกได้ข้อยุติทางกฎหมายมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นระดับของคณะกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานรัฐหรือในศาลหรือแม้แต่การถวายฎีกาก็ได้คำสรุปว่าอุเทนถวายต้องคืนพื้นที่ให้จุฬาแต่เนื่องจากอุเทนถวายไม่ยอมย้ายออกตามข้อตกลงก็ได้มีการร้องเรียนขึ้นไปเป็นลำดับขั้นตั้งแต่ระดับอัยการสูงสุดผ่านกระทรวงยุติธรรมกระทรวงอวตอนนี้เรื่องไปถึงระดับท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
จึงเหลือแค่ท่านนายกแพทองธารเนี่ย
มีคำสั่งลงมาโดยตรง
ซึ่ง
ถ้าสั่งมาแล้วยังไม่ทำตามอีกก็ถือว่าผู้บริหารของสถาบันมีความผิดในการฝ่าฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชา
แต่ที่ผ่านมา
ก็ยังไม่ยอมย้ายกันอยู่ดีๆก็มักจะมีการระดมพลออกมาประท้วงทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน
ทั้งนี้ อาจารย์เจษฎายังบอกว่าจุฬามีแผนในการใช้พื้นที่อุเทนถวายซึ่งเขาเรียกว่าเป็น วิทยาอะไรนะราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย
ค่ะ
จะใช้เป็นพื้นที่การศึกษา
ไม่ได้จะใช้ไปเป็นพื้นที่หารายได้อย่างที่มีการโจมตี
แล้วก็ยังเขียนเพิ่มเติมอีกนะ
ว่าตามขั้นตอนในการยุติข้อพิพาทระหว่างรัฐเนี่ยค่ะเขาจะไม่ให้หน่วยงานรัฐมาฟ้องร้องศาลสู้กันเองแต่ให้ผ่านกลไกคณะกรรมการยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานรัฐซึ่งพอมีคำตัดสินแล้วแต่ไม่ทำตามก็ต้องส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาแต่ละขั้นตอนเสนอขึ้นไป
อืม อืม
ซึ่งขณะนี้ก็ส่งผ่านกระทรวงต่างๆจนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
อ่ะท่านผู้ชม เราต้องตามกันดู ขณะที่ช่วงเย็น ท่านรัฐมนตรีอุดมศึกษาอว สุภมาศอิสระภักดีท่านก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมท่านผู้ชม ประเด็นเกี่ยวกับการให้มทรตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ไปจัดการศึกษาในสถานที่ใหม่ ตามมติของกรรมการพิจารณาชี้ขาดการยุติในการดำเนินคดีแพ่งของส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นพูดง่ายๆการย้ายอุเทนถวายออกไป รัฐมนตรีอวบอกว่าขณะนี้มทรตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ได้ของงบประมาณในการออกแบบอาคารในพื้นที่ใหม่แล้ว และจะเริ่มก่อสร้างในปีงบประมาณถัดไป คือปีงบประมาณหน้าใช่ไหม หลังจากสถานที่ใหม่มีความพร้อม
ก็จะเริ่มมีการทยอยย้ายออกจากพื้นที่เดิมค่ะ
ซึ่งตนเอง
ได้มอบหมายให้มทรตะวันออกไปกำหนดวิธีการในการลดนักศึกษาในพื้นที่เดิมเอามาเสนอด้วย
เช่น
การให้นักศึกษาไปเรียนในสถานที่อื่นหรือให้ไปทำงานระหว่างเรียนในภาคอุตสาหกรรม
ขณะที่ในส่วนของช่างกลปทุมวันหรือ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน
ค่ะก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีเป็นปทุมวันโมเดล
อืม
แนวทางการเรียนการสอนแบบใหม่ที่จะช่วยลดจำนวนนักศึกษาในการมาเรียนในพื้นที่ของสถาบัน
อืม
ให้นักศึกษาไปเรียนไปทำงานภาคอุตสาหกรรมตั้งแต่ชั้นปีหนึ่งปีสองหรือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเริ่มดำเนินการไปแล้วเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีบอกได้ผลค่อนข้างดีค่ะเมื่อลดจำนวนนักศึกษาในพื้นที่ลงก็จะลดปัญหาได้
อืม ท่านผู้ชมคิดว่าพระรามสองจะเสร็จก่อน หรือวิวาทสองสถาบันย่านปทุมวันจะจบก่อน ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรจะเสร็จก่อน ขณะนี้ พระรามสองเนี่ยมี deadline แล้วว่าภายในสิ้นปีนี้
ค่ะ
ก่อสร้างเสร็จและต่อไปจะไม่สร้างอีกแล้ว ถ้าจะทำอะไรไปขยายเส้นอื่น เพื่อจะไม่ให้เกิดข้อครหาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร
ค่ะ
กรณีอุเทนกับปทุมวันเนี่ยท่านผู้ชมคิดยังไง ตีกันมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะ
ตำรวจไปไหนหมด
รัศมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรัศมิง พระธรรมเมตัง ทักษิณรัศมิง พระสัง
อันนี้เนี่ยต้องใช้ บูรพารัศมิง
ค่ะทางตะวันออก
หรือตรงกลาง
ค่ะ
กลางเมืองเลยนี่นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่ารัฐบาลจะมี หามี มีทางจะแก้ไหม หกนาฬิกาสี่สิบสามนาที เรื่องเล่าเช้านี้ เอาไปเดินระแวกนั้น สวดมนต์ในใจ
วันชัยเย สัพพะทะนัง สัพพะลาภัง วันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ